ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ มาต่อเลยนะครับ พี่เมื่อกี้ไอ้ ลูกค้าโทรมานะครับ พี่ขออภัยนะครับ นี่นะครับ รายการต่อมานะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ แบบนี้นะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนะครับ แล้วก็เมมเมมผมเต็มด้วยนะครับ เมมผมเต็มด้วยนะครับ ก็เลยตัดตัดไปนะครับ คลิปแรกได้ลงไปแล้วนะครับ คลิปต่อมาดูเลยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระหล่อโบราณเก่านะครับ ครับ เดี๋ยวต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ พี่นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ พี่พระเนื้อชินนะครับ เป็นพระสามนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อชินจังหวัดพิจิตรนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นมีพระร่วงรางปืนนะครับ สนิมแดงนะครับ พี่ๆนะครับ นะครับ พระร่วงรางปืนสนิมแดงแบบนี้เลยนะครับ นะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ พี่ๆนะครับ นี่เป็นสนิมแดงเก่าๆนะครับ เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ คมๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับนี่ คมๆเลยนะครับกระหนกคมๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับ เป็นข้างเลื่อยนะครับ นี่นะครับ เป็นข้างเลื่อยนะครับ เป็นพระเก่าข้างเลื่อยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับสองสี่หกเก้านะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่นะครับ เป็นข้างเลื่อยนะครับ มีรอยเลื่อยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นของหลวงปู่สุขนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ ออกวัดคลองขอมนะครับ ออกวัดคลองขอมนะครับ นี่ครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ นี่ครับ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์อกอะไรไม่แน่ใจนะพี่นะอกแบบนี้นะครับนี่เป็นพิมพ์อกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ เขาน่าจะใช้ฝนยามานะครับ พี่นะ ใช้ฝนทำยามานะครับ เป็นพระเก่าโบราณสมัยก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ ครับพี่ดูนะครับ เนื้อสวยๆนะครับ เป็นพระเก่าโบราณนะครับ พี่ดูเนื้อนะครับ นี่ เป็นเนื้อผงเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ เก่าเดิมสวยเดิมนะครับ ต่อมานะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับ นะครับ ด้านหลังพอกข้างแบบนี้นะครับ สองสี่ เก้าศูนย์นะครับสองสี่เก้า เก้าศูนย์หรืออะไรนะครับ แบบนี้นะครับ นี่พอกข้างเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ยัง เหมือนมีการชุบทองโบราณนะครับ เหมือนมีการชุบทองโบราณนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ คลิปแรกได้ลงไปแล้วนะครับ คลิปแรกได้ลงไปแล้วนะครับ อี พี ที่หนึ่งสองสองนะครับ ลงไปแล้วนะครับพอดีเมมเต็มแล้วก็ลูกค้าโทรมาพอดีนะครับ โทรศัพท์เลยตัดไปนะครับ ขออภัยนะครับ ลืมปิดโหมดเครื่องบินนะครับ ต่อมานะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะครับ เป็นรูปหล่อ น่าจะเป็นรูปหล่อปั๊มนะพี่นะนะครับ หลวงพ่อแช่มนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ขอรูปทางไลน์ได้เลยนะครับ พี่ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับ นะครับ สนใจติดต่อ ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้นะครับ เก่ามากนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ นะครับ วัดเฉลิมพระเกียรติหรือวัดเฉลิมพลอะไรเนี่ยนะครับ พี่นะครับ ผมก็จำไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จเก่านะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ วัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ พระสมเด็จเนื้อเก่ามากเลยนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ เป็นพระจังหวัดกรุงเทพนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ พี่สนใจติดต่อได้เลยนะครับ นะครับ ฝากช่องทางการติดต่ออีกทีนึงนะครับ ตามนี้เลยนะครับ พี่นะ นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ พี่นะครับ มีเก็บเงินปลายทางทุกรายการเลยนะครับ วันนี้นะครับ ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ